ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับบอสคริสของเรานะครับผม
โอ้ เป็นยังไงครับได้ฮาอยู่เนาะ
โอ้โห เป็นไงครับดีไหมครับ ดีไหมครับ
ดีใจจังเลยอ่ะ
ดูป๊าป๊ามามาโอเคไหมครับหนังสั้นที่คริสกำกับเองเล่นเองด้วยคือคริสเป็นคนที่คิดบทตั้งแต่แรกเลยนะคิดบทเองกำกับเองเล่นเองทุกอย่างทุกหน้าที่
Reference คือคุณรุต
ครับ
เนื้อคู่มาดูถัดไปนะฮะใช่คนเดียวทำทุกบทบาทก็เลยเอาลองมาใช้ดูใช่ครับชอบกันไหมครับทุกคนครับ
ครับผม
โอ้ดีจังเลยดีใจมากเลยครับ
น่ารักมากเลยครับอยากดูอีกรอบหนึ่งไหมครับ อยากดูวันนี้คือวันเปิดตัววันแรกที่แรกเลยด้วยครับผมอ่ะก่อนอื่นถามความรู้สึกนิดนึงการเป็นผู้กำกับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ผม คือ ด้วยความที่ณตอนแรกอ่ะ
ครับ
ผมกลัวว่าการทำคลิปแบบนี้เนี่ยมันข้อมูลมันเยอะ
ครับ
แล้วกลัวคนดูแล้วเบื่อกลัวมันจะเนิร์ดเกินไปกลัวมันจะแบบเอาไม่อยู่จนจบคลิปอะฮะคือถ้าเรามาโฆษณาแล้วบอกแต่ข้อมูลอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมเลยลองอยากหามุมที่มันแบบให้มันตลกแล้วมันยังตรึงคนดูไว้ได้จนจบคลิปอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม ครับผม
ก็คือชอบ character คุณรุตมากๆเมื่อก่อนดูเนื้อคู่ดูถัดไป
ครับ อ่า
ก็เลยเอ้ยขอลองเอามาลองทำดูแล้วก็อยากลอง challenge ตัวเองในการแสดงดูด้วยว่าแบบ4 character เนี้ยเราจะเล่นจนมันรู้สึกว่ามันแตกต่างเลยได้จริงไหมอะไรเงี้ย
ยากไหมวันที่เล่นเนี่ยบอกให้ทุกคนฟังความรู้สึกเป็นไงบ้าง
คือวันนั้นยากมากเพราะว่าตาเจ็บมาก
ครับ
วันนั้นคือตาอักเสบแล้วแบบออกฤทธิ์แรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นว่าตอนเต้นอ่ะจะมีตอนที่ใส่แว่นด้วยคือตอนนั้นก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อ่า
แล้วก็จริงๆคือเราทำงานกันหนักผมพี่เวฟเราเห็นภาพชัดมากๆแล้วก่อนวันถ่าย
ครับ อืม ครับ
รู้สึกว่าวันถ่ายเนี่ยไม่ได้ยากมากครับไม่ได้ยากมากใช่ครับ
ครับผม ยากที่ผมต้องแต่งตัวเป็นอาม่านี่แหละ ไม่มีไทยอินผมต้องเข้าไปด้วยครับ
ซึ่งได้นะมือพี่เวฟกับผมมาสีผิวคล้ายๆไม่ได้เลยคือความอ้วนของนิ้วเท่านั้นเองนะฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงอยู่
ครับผม
ได้อยู่
ก็ถือว่าทุ่มเทมากเลยนะครับกับบอสคริสของเรานะครับขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับบอสคริสของเราครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับ
แต่กำกับยังไม่พอนะครับทุกคนอันนี้บอกให้ฟังนะกำกับเล่นเองยังไม่พอท่าเต้นคิดเองอีกด้วยท่าเต้นเป็นไงบ้างครับดีไหมวันนี้เราให้คิดสอนทุกคนไหมเพลงโจโจเวจี้เนี่ยฮะ
เอาละสิ
นะครับ ดีไหมท่าเต้นท่าเต้นยังไง ท่าแรก เดี๋ยวพี่ถือไมค์ไว้
เปิดเพลงเลยไหมเปิดเพลงเลยไหม
เปิดเพลงเลยก็ได้ พร้อมกับ MV เลยและทุกคนเต้นพร้อมกันนะครับเต้นพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี challenge ด้วยนะครับผม ง่ายๆก่อน โจโจ นี่มาแล้วมาแล้ว เต้นไปด้วยกันโจ โจโจเวจี โอเค ประมาณนี้ครับผม อยากให้ทุกคนนะครับไปฝึกเต้นดูง่ายๆเลย ก็คือเราเริ่มจากมือขวาก่อน โจ
อ่ะ
โจ แล้วก็วี จีนะครับ V
ผมบอกเลยอ่ะเดี๋ยวหยุดเพลงไว้ด้วยครับขอบคุณมากๆครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆอ่ะเขาทำกันได้อยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับทำไม
เมื่อสักครู่นี้ก่อนเริ่มงานมีเพลงสกาย
ครับ
แฟนๆตรงนี้ได้เคยเต้นแฟลชม็อบกันที่เรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
ผมเลยบอกเลยว่าพวกเขาน่าจะมี skill การเต้นจากเพลงเพลงนั้น
ครับ อืม
เฮ้ยนะครับเต้นได้อยู่แล้วเป็นคอนเทนต์ TikTok เล็กๆสนุกๆเดี๋ยวเรามาเล่นสนุกกันใช่เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกัน
อ่า ซึ่งท่าเต้นนะครับคิดก็เป็นคนออกแบบเองด้วยนะครับผม
ครับ
มือซ้ายมือขวาก่อน หรือว่ามือซ้ายเดี๋ยวค่อย
ได้หมดเลยแล้วแต่เลยซ้ายขวาก่อนก็ได้แต่ให้
แล้วก็เวจี้
จบให้รอดอ่ะเอาแค่นั้นเอง
จบให้รอด
ใช่เหมือนโจโจ
เวจี
เวจีก็ต่อเป็นรูปหัวใจต่อเป็นรูป
แล้วก็ love รูปหัวใจ
ก็อีกรอบนึง
เวจี
แล้วอันนี้เราก็แบบ
รูปหัวใจ
ชีวิตดีเนาะชีวิตดีก็ชิวๆชีวิตดีเพราะกินของดีมีประโยชน์วิตามินมากมายที่เรา
ชิวๆ ชีวิตดี Yeah
โจโจ
โจเวจีโจโจเวจี โอเค เอางี้นะครับผมซึ่ง
ประกาศกิจกรรมเลย
เราก็มี challenge นะครับใน TikTok ด้วยอยากให้ทุกคน
ผมอยากให้ทุกคนกลับมาเต้นแฟลชม็อบกันอีกครั้งหนึ่งครับที่ไม่ใช่เพลงสกายนะฮะโอเค
เราก็จะมี challenge นะครับใน TikTok ด้วย
ครับ
นะครับ เอาเพลงนี้ไปเต้นเลยนะครับผม แล้วคลิปไหนที่มีถูกคนถูกไลค์ถูกแชร์มากที่สุดนะครับ เราจะมีทั้งหมด 10 รางวัลรวมมูลค่า 10,000 บาทนะครับ เราจะแจกเป็นผู้โชคดีเลยนะครับ
ครับ โอเคครับจัดไปเลยครับ
ใช่ประมาณนี้แต่ว่าบอสคริสก็ต้องเต้นนะ บอสคริสก็ต้องลง TikTok นะ โอเคไหม ต้องเต้นแล้วก็ลง TikTok ด้วยนะ
เดี๋ยวผมนำขบวนให้ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ๆแฟลชม็อบทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเราตามกันมานะฮะอย่าทิ้งกันนะโอเคใช่ครับ
โอเคนะครับผมนี่นะครับเราได้เห็นความตั้งใจนะครับที่บอสคริสตั้งใจที่จะทำนะครับ ทุกบทบาทตั้งแต่วัตถุดิบที่เราพูดคุยถึงจนกระทั่งหนังโฆษณาทุกอย่างเลยนะครับผม
ครับผมพยายามทำกันมากใช่ครับผมก็ตั้งใจทำนะครับก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ ใช่แต่เมื่อกี้นะครับพูดถึงว่าตอนหนังโฆษณาจบเขาบอกว่ากินผักสดได้ก็ดีถูกไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วเอาจริงๆนะใครที่สามารถทานผักสดได้ก็ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนกินผักสดคือเอาง่ายๆว่าโจโจเวจิไม่ใช่เป็นทางเขาเรียกว่าทางออกอย่างเดียวคือถ้ากินได้กินครบก็จบแต่อันนี้คือตัวเสริมนะครับเป็นตัวเสริมแค่นั้นเองซึ่งวันนี้นะครับผมไหนๆก็บอกถึงการกินผักสดมันดีผมขออนุญาตนะครับเอาผักสดขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับผมทีมงานครับ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการหลอกของเขานะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจัดงานขนาดนี้เพื่อมาหลอกให้ผมกินผักอีกหรือเปล่า
เอาสลัดเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะเอาสลัดขึ้นมาอันนี้คือชามแรกก่อนผักเคล
ผมกลัวผักนี้ที่สุดเลย
ที่เมื่อกี้บอกไปซึ่งเมื่อกี้อย่างที่คุณหมอบอกนะครับก็คือตามองค์กรอนามัยโลกเขาบอกว่าวันหนึ่งเราต้องกินผัก400กรัมซึ่งอันนี้ผักเคล400กรัมอยากให้ทุกคนเห็นปริมาณที่เราควรจะกินต่อวันประมาณเท่าไหร่อันนี้คือสมมุติเฉยๆนะนี่ผมขออนุญาตเอาให้ทุกคนดูนะครับคิดจับขึ้นมาให้ทุกคนดูหน่อยว่า400กรัมเนี่ยเยอะเยอะมากแค่ไหน นี่คือต่อวันที่เราต้องบริโภคนะครับ
เนี่ยของผม
ขั้นต่ำ
อันนี้น่าจะโอ้
ย่างครับ
อ่ะ
ซึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
กลับบ้านแล้วเว้ย
อันนี้นะครับผมซึ่งเราจะมี challenge หนึ่งนะครับคลิปอันนี้เป็นเกมที่เราสัญญาเล่นกับแฟนๆนะครับ
สัญญา
ใช่อย่างนี้
สัญญาตอนไหนวะเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
อ่ะ
คืออย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับ1ซองโจโจเวจี้เทียบเท่ากับผักสลัด6ชามซึ่งอันนี้เราได้วางไว้แล้ว1ซองเทียบเท่ากับ6ชามและ1ซองเทียบเท่ากับกินผัก 1.2 โล นะครับ1ซองนะครับผมของโจโจเวจี้ของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะให้คริสกินถ้าคริสกิน6ชามนี้หมด วันนี้ยอดขาย1ล้านบาทยูยูทุกคนโอเคแล้วโอเคไหม โอเคนะยอดขาย1ล้านบาทถ้าคริสกินให้หมดโอเคเปล่าได้ไหมครับทะลุ 1 ล้านบาทนะครับ
ไม่เอาอะไรนะโอ้
นี่ทุกคนบอกว่าโอเค แม่แม่ทุกคนโอเคนะครับฝากด้วยนะครับถ้ากินหมด6ชามนี้ยอดขาย1ล้านบาท โอเคนะสัญญาแล้วนะครับคิด
แม่
กดดันไหม
เริ่มไม่ค่อยสบายใจแล้วสิ
มีซ่อมด้วยจะเริ่มด้วยยังไง
อ่ะ ผมขอเริ่มที่แอปเปิลก่อนเลย
โอ้โห ง่ายเกิน ต้องกินให้ครบ6จานนะครับ
เป็นแอปเปิลที่ มีกลิ่นผักเคลด้วย มันติดมาฮะ
ครับเอาผักสักใบหนึ่งไหมสักนิดหนึ่งไหม
อันไหนล่ะอ่ะพี่เวฟหยิบให้ผมอันนึงอ่ะ ผมกินให้พี่เวฟก็ได้อันนึง
เอาจริงๆเอาไปบรอกโคลีดีกว่าบรอกโคลีมีประโยชน์มาก ซึ่งเราก็มีบรอกโคลีอยู่ตรงนี้ด้วยบรอกโคลีนี่มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมอาจารย์เป็นหนึ่งใน superfood ด้วย
โอ้โหแล้วหั่นเล็กหน่อยก็ได้
นี่
หั่นเอาอันใหญ่เลย
เป็นปริมาณเทียบเท่ากับซองเราเลยครับผม อันนี้ยอดขายได้ประมาณ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทเองนะครับผมยังไม่ถึงไหนนะครับบอสคริส ควรจะถึง1ล้านนะครับ ขอน้ำแล้วด้วยครับ ผมว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าจะให้คิดกินหมดเนี่ยทุกคนต้องอยู่ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับเผลอๆก็ไม่หมดนะครับ คงจะไม่หมดนะครับยังมีบีทรูทอีกอะโวคาโดไหม มีอะโวคาโดบีทรูทด้วย
อะไรนะฮะ
อะไร
หูเริ่มบอดบอดแล้ว
แกทำไม่ยินเลยครับ
เริ่มไม่ค่อยได้ยินแล้ว
เอาแต่แอปเปิลอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
แอปเปิลก็มีประโยชน์นะทุกคน
ก็ต้องกินครบ6สีเนี่ยมีสีแดงด้วยบีทรูทไหม โอ้บีทรูทด้วยกล้า
อ้าวไม่กล้าดิแบบเนี้ยก็พูดแบบนี้ก็ไม่กล้าดิ
คุณแม่ถามเลยครับคุณแม่แบบไม่น่ารอดเลยครับ
อ่ะทุกคนครับ เลือกให้ผมอีกอย่างหนึ่งได้ไหมให้ผมทานอะไรดีในเนี้ย
บีทรูท อะโวคาโด อะโวคาโดนี่
รู้ใจจริงๆรู้ว่าเกลียดที่สุดก็เอามาให้กินกันให้ได้เอามาเอาพี่แมทอยู่นี่อะโวคาโด
อะโวคาโด
เดี๋ยวเอาไอ้ม่วงๆ
มันติดผักมา
ของแถม
ของแถม
หลอกเด็กเก่งจริงๆ
แถมผักไปให้นิดนึง อะโวคาโด โอ้โห ตบมือให้กับบอสคริสของเราด้วยนะครับผม ในชีวิตนี้ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะไม่เห็นนะครับภาพนี้คริสกินอะโวคาโด เคยเห็นไหมน้องคริสกินอะโวคาโดป้าบอกไม่เคยเลย
หมดละผมกินแบบยาเลย ผมแบบเคี้ยวให้เหลวแล้วกึ๊บพร้อมน้ำเลย โอเค ผมผ่านไปได้แล้วทุกคน
นี่เห็นไหมคือเอาจริงๆนะครับคือคิดพยายามมากๆคือเรามี challenge เยอะแยะมากมายเลยครับป้าเรามีแบบให้คิดกินแต่เขาแบบ ทำใจยากจริงๆกินอยู่เหรอฮะเอางี้
ผมกินอยู่เนี่ย
ผมขออนุญาตเอาอุปกรณ์เสริมขึ้นมาครับ
ตัวช่วยเหรอฮะเป็นตัวช่วยผมนะ
ตัวช่วย
ตัวช่วยผมให้เพื่อนๆผมที่มาช่วยกินได้ไหมฮะ
ไหนๆถ้า กินไม่หมดตรงนี้แล้วผมขออนุญาตเอาเครื่องปั่นขึ้นมาดีกว่า นะครับ เอาปั่นเลยซึ่งตั้งแต่คุณหมอทักมาตัวผมเองผมว่าปั่นน้ำผักกินทุกวันพยายามกินให้ครบ400 กรัมเพราะว่ารู้ว่ากินไม่ครบเหมือนกัน
โอ้เปรี้ยวเหมือนกันเนาะ
วันนี้จะให้คิดเท6ชามนี้เข้าไปปั่นตรงนี้ แล้วลองกินดู เผื่อแบบนี้ก็ได้นะยอดขาย1 ล้านบาทโอเคไหม
ผมถามเลยสิตอนรันทูอ่ะได้ซ้อมอันนี้บ้างไหม
ไม่มีครับ
คือหมายถึงว่าปั่นแล้วได้ลองชิมไหมว่ามันทานได้อะไรอย่างเงี้ย
เราเอาตรงนี้เลยสดๆเลยครับ ขอน้ำเปล่าขึ้นมาด้วยครับผม
เอาน้ำเปล่าขึ้นมาแพ็คนึงเลยฮะ
มา คิดมา
ผมว่าผมต้องกินดู
เอาสักชามหนึ่งก่อน
อ่ะ
อย่างที่บอกก็คือ1ซองเทียบเท่ากับ6ชามแล้วก็ครบ30กว่าชนิดวันนี้เราลองสักชามหนึ่งก่อนคิดเอาชามนี้ใส่เข้าไปตรงนี้
อ่ะ ได้เลยครับ
เทหมดเลยครับ ไม่ใช่เรื่องอันที่ตัวเองชอบสิครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้มันต้องเทเข้าไป ใช่ขออนุญาตนะครับผมเอาใหม่ ครับนี่ทำให้ทุกคนดูเลยนะครับผมอันนี้เป็นการผัด เขาเรียกว่าปั่นพวกผักผลไม้นะครับครบ6สี คือจินตนาคือเอาง่ายๆว่าแค่ชามหนึ่งนะครับก็เต็มแล้วอะฮะ คุณแม่ลุ้นเลยคุณแม่ลุ้นเลยว่ารสชาติจะเป็นไงบ้าง โอ้โห อันนี้ต่อเลยนะครับคิด เพราะว่าปั่นมันต้องมีน้ำด้วย ไม่ใช่ดื่มมาดิเทตรงนี้ดื่มไม่ได้เอาขวดใหม่เอาขวดใหม่เลยอันนี้ดื่มแล้วขวดใหม่เลยเทตรงนี้
การจะรักสุขภาพทั้งทีมันยากเหมือนกันเนาะ
เอาน้ำอีกนิดนึงไหมผมว่ามันน่าจะ ข้นเกินไปผมว่าน่าจะดื่มไม่ได้
หรือว่าเราเอาน้ำแค่นี้แล้วเราเอาผักออกโอเค
ใจเย็นครับใจเย็น มันคริสต้องกินให้ได้วันนี้เป็นวันของคริสพีรวัสเราต้องให้คริสกินให้ได้
วันของพี่เวฟ หลอกเด็กได้สมใจอยาก
เอามาคริสมาปั่นเลยครับ นี่ โอ้โห เราจะปั่นให้ละเอียดละเอียดเลย นี่ โอเคนะครับ ได้ยังคริส
น้ำตาจะไหล
แล้วเราจะไหล
ไม่รู้ว่าไหลด้วยความปิติ หรือไหลด้วยความเศร้า
โอเค มาคริส
ซึ่งอันนี้นะครับผมจะเป็นของให้กับทุกๆคนนะครับเดี๋ยวใส่แก้วช็อตแล้วเดี๋ยวให้ทุกๆคนทานกันหน้างานมีสายหัวด้วยเป็นพวกเดียวกับผมอย่างแน่นอน
นี่
อ่ะ
ให้คิดเทเลยครับ เทเลยเดี๋ยวให้เขากินด้วยกันกับคิดก็ได้
มันขึ้นฟองแบบ เคยดูหนังที่แม่มดปรุงยาไหมฮะมันใกล้เคียงมาก
นี่สีก็สวยนะ
ฟองอากาศขึ้นวุบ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 
เห็นไหมเมื่อกี้เรามีทั้ง6สีนะครับตอนนี้ปั่นออกมาสีก็ดูน่าทานอยู่ไม่เขียว
อะไรนะ
น่าทาน
สีดูน่าทาน
ใช่
ว้าว
ว้าว เอางี้
ผมจะบอกเมื่อค
หมดแก้วโอ้โห
ืนหมดแก้วเยอะมาก
เล่าให้ฟังซิเป็นไงบ้างเมื่อคืน
เมื่อคืนหมดแก้วไปเยอะมากน้องๆก็ชนพี่คริสสวัสดีครับผมดีใจที่ได้เจอชนหมดแก้วครับพี่ วันนี้ไม่มีเสียงเลยนะช่วยผมร้องเพลงด้วย แข็งนิดๆโอเค เดี๋ยวแล้วใส่ทำไมหลายช็อตครับเนี่ย
ก็เผื่อแบ่งปันไงเผื่อคิดไปแบ่งปันได้
ยินดีอยู่แล้ว
คิดไปแบ่งปันได้
ยินดีอยู่แล้วโอ้
คิดไปแบ่งปันเลยครับ
เอ้า อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว อยู่ด้วยกันมาเกือบ8 ปีแล้วเนาะเรายังไม่เคยหมดแก้วกันเลยโอ้โห วันนี้เรามาหมดแก้วกันสักหน่อยดีกว่าไหมฮะ อ้าวมาเลยผมขออนุญาตวาง เชิญนะเชิญนะ ชนแก้วกันหน่อยชนแก้วกันหน่อย มาครับ เพื่อสุขภาพที่ดีครับ ครับหมดแก้วครับ
โอ้โห หมดจริงด้วย นี่ ไหวไหมครับ น่าจะต้องมีน้ำเปล่านิดนึงให้คิด
ผมอะหมดแก้วกับเพื่อนๆผมบ่อย แต่แก้วแบบเนี้ยเรายังไม่เคยหมดแก้วกันเลย คุณแอมคุณฤทธิ์คุณกิตฮะเราหมดแก้วกันเยอะแยะมากมาย เรามาหมดแก้วกันในทิศทางนี้บ้างดีกว่า ไปเพื่อน ไม่ชนแล้วชนกันเองเลย ไม่อยากเห็นเฉยๆไม่ได้หรอ โอ้สองแก้วแล้วนะ โอ้เริ่มมึนๆแล้ว เอาไปหมดแก้วแล้ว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 หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว จัดไปพี่จัดไป ยังไงนะ โอ้โห พี่ชาย เริ่มคิดผิดแล้วใช่ไหมที่มา โอเคผมไม่ชน หนีเลย หนีเลย
เอางี้คิด
ครับ
อันนี้เป็นโจโจเวจี้ของเราที่เราได้ชงไว้แล้ว
อ่ะ ลองเปลี่ยน
ลองชิมดูครับ
เชิญครับเชิญครับ มาครับ ผมเชื่อว่าอันนี้ง่าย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 เชิญหยิบครับเชิญหยิบครับ
คือต้องกินเฉพาะคนที่ไม่ได้กินผักเมื่อกี้นะจะได้เทียบกัน
อ่ะ
ให้เพื่อนๆด้วย
อันนี้โอเคอันนี้โอเค โอ้โหตอนนี้สะอึกเป็นกลิ่นผักแบบ
ปามาชิมสักแก้วหนึ่งไหมครับ ไม่ไหวใช่ไหมครับ
อะไรนะ
เดี๋ยว
กินง่ายขึ้นไหมครับทุกคนครับ
เป็นไงบ้างครับโจโจเวจี้ของเรา
อร่อยมากเลยใช่ไหมครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ที่จริงเดี๋ยวอยากจะให้ชงให้ทุกคนได้ชิมกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเดี๋ยวจะคอยกระจาย
ทำไมไม่ให้ผมดื่มโจโจเวจี้แทนอ่ะโอ้โหตอนนี้สะอึกออกมามันมีกลิ่นแบบ มันมีกลิ่นพริกด้วยอ่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในเยอะแยะไปหมดเลยแต่ตอนนี้สุขภาพผมกำลังจะดีแล้วใช่ไหม
กำลังจะดีครับ
มันกำลังจะไปเคลือบกระเพาะผมแล้วใช่ไหม
แต่สุขภาพที่ดีนะครับมันไม่ใช่แค่วันเดียวมันต้องทำทุกวัน
โอเค
นะครับ
ทาง
ก็เลย
ด้านนี้อยากลองชิมดูบ้างไหมฮะ แต่เป็นน้ำผักปั่นนะฮะ น้ำผักปั่นอย่าใส่กันขนาดนั้นเลยนะ
เดี๋ยวให้ทีมงานชงให้เพิ่มเติมนะครับผม
เดี๋ยวชงให้กับพี่ๆฝั่งนี้บ้างนะครับ
โอเคอย่างที่บอกนะครับผมโจโจเวจี้ของเรา1 ซองเทียบเท่ากับผักสลัด6ชามเมื่อกี้1 ซองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทานสลัดไม่เพียงพอเราก็สามารถทานโจโจเวจี้ของเรา
ครับ อืม อืม
ออกแบบด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่าเขาเรียกว่า phyto detox super salad นะครับก็คือสลัดแห่งอนาคตนั่นเอง
อืม ครับผม
นะครับผมแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็คือคุณหมอบอกว่าลำไส้ดียังไง
ชีวิตดี
เพราะฉะนั้นนะครับผมโจโจเวจี้ของเรานะครับให้โจโจเวจี้ดูแล
โอเค
ลำไส้ของคุณนั่นเอง
ได้เลยครับ
ครับผมเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ามันกินง่ายขึ้นแหละเพราะว่าผมจริงๆผมก็กินบ่อยแล้วโจโจเนี่ย
ครับ ครับ
มันกินง่ายกว่าไอ้น้ำเมื่อกี้เยอะมาก คือน้ำเมื่อกี้ผมกินไม่ไหว อาจจะต้องมาหาทางลัดบ้างแต่เชื่อผมเลยครับว่าพี่เวฟไม่ปล่อยให้ผมใช้ทางลัดอย่างเดียวหรอกเดี๋ยวเขาก็หาวิธีหลอกให้ผมไปกินผักอีกแล้วฮะ
ผมว่าเราต้องส่งเขาเรียกว่าเราต้อง
ใช่
balance ตัวเองก็คือพยายามด้วยคือไม่ใช่แค่กินแต่อันนี้อย่างเดียวคือพยายามกินเปิดใจกินผักสดเพราะว่าอันนี้คือผมว่ามันน่าจะเป็นการเริ่มต้นเส้นทางในการดูแลสุขภาพหันมาดูแลสุขภาพของเราพอเราอายุมากขึ้นอันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่ากินแบบนี้ทุกวันแล้วก็ไม่กินผักเลยก็ไม่ใช่
ครับ อืม อืม ใช่ครับ ครับผม
ควรจะกินผักบ้างเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่คอยป้อนผักให้กับคิดกินด้วยนะครับ
ผมชอบเดินทางแล้วไปถึงเร็วๆฮะผมขอใช้แต่ทางลัด
ก็ต้องแบบเขาเรียกว่าตัวช่วยละกันตัวช่วยโอเค
โอเคเป็นตัวช่วยครับผม
ซึ่งเวลานี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาจับ Lucky Draw นะครับผมเพราะว่าเรามี standee นะครับที่จะมาเขาเรียกว่าแจกให้กับแฟนๆด้วย
อืม
วันนี้เราจะเลือกทั้งหมด10คนนะครับผู้โชคดีนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมของเราได้ standee พร้อมลายเซ็นนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาประกาศรายชื่อเลยนะครับผมขออนุญาตเอา
ครับ
standee เลยครับ10ท่านนะครับคิดประกาศได้เลย
ท่านแรกครับ หมายเลข13ครับ มีเขียนไว้ด้วยคิดสิงโตเป็นแฟนกันทางเราไม่
ชื่อเขา
ครับ เลขที่63ครับ
63นะครับ
คุณ ชุลีรัตน์ ครับผม
เชิญขึ้นมาด้านหน้าเวทีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับผมใครที่ได้รับแล้วเชิญขึ้นมาเลยนะครับ
หมายเลข28ครับคุณลินนลิน
คุณลินครับน้องลินมา
หมายเลข65ครับพี่หมอนุ่ม
ขอเรียนเชิญนะครับขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับ
ผีป้าเก่าผีป้าเก่าโอเค หมายเลข 25 ครับ คุณยรดา
คุณยรดานะครับ
หมายเลข 53 ครับ คุณสแตมครับผม
คุณสแตมครับ
หมายเลข 17 ครับ คุณโยโก ทะคาฮาชิครับ
มิสโยโกทากาชิ
หมายเลข 54 ครับ คุณต้าครับ
โอเค
เกิดยังวะพี่
ผมยัง
ไม่รู้เลย
นับดูก่อนเดี๋ยวพี่นับดูก่อนครับ
โอเค
โอเคขอเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันครับเรียนเชิญเลยครับเดี๋ยวขอปากกาให้คริสเซนด้วยนะครับผมนี่
โอเคครับ